ครับ สวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็น พื้นที่แปลงไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ อยู่ในเขต เทศบาลสระบัวนะครับ อยู่ในตลาดสระบัวเลยนะครับ ที่วงสีส้มๆสีเหลืองๆไว้นะครับ เนื้อที่ 15 ไร่ 1 งาน 73 ตารางวานะครับ อยู่ในตลาดเลยนะครับ 15 ไร่ 1 งาน 73 ตารางวานะครับ ตอนนี้บัตรจอดรถอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวบัตรจะพา ขึ้นรถออกไปนะครับ แล้วก็ เข้าจากถนน ที่บัตรขับรถอยู่ตอนนี้นะครับ ที่บัตรจอดรถอยู่เนี่ย เข้าตามถนนคอนกรีตไป 50 เมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นโรงพักสระบัวนะครับ ตรงเนี้ย อันนี้นะครับเวิร์กนี่จะเป็นโรงพักสระบัวเป็นอนามัยนะครับ แล้วก็ ซอยนี้ตรงนี้จะเป็นตลาดนะครับ เป็นตลาดสระบัว ตรงนี้เป็นโรงพักนะครับ ที่ดินที่จะขายคนละฝั่งถนนคอนกรีตกับโรงพักเลยนะครับ แล้วก็ ติดถนนคอนกรีตนี่นะครับด้านเนี้ย ติดถนนคอนกรีตอยู่ที่150 เมตร แล้วด้านนี้นะครับ ด้านทิศเหนือเนี่ยจะติดถนนคอนกรีตอีก170 เมตรนะครับ แล้วด้านนี้จะติดถนนสาธารณะ148 เมตรนะครับ ด้าน โฉนดระบุติดถนน3ด้านเลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านอะไรต่างๆนะครับ ติดกันนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นตลาด นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพา ไปชมนะครับ เดี๋ยวบัตรจอดรถตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาขึ้นรถไปชมนะครับ เราไปเข้าซอยตรงนี้นะครับ ข้างโรงพัก นะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ นี่นะครับ บัตรจะพาขึ้นรถไปนะครับ ไปชมนะครับ ถ้าไปด้านหลังนะครับ ถ้าไปด้านหลังนี่ก็จะไปที่ เขาลูกช้างนะครับ แล้วก็ไปที่ตำบลเขาไม้แก้วนะครับ ไปอำเภอกบินไปได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเราตรงไปด้านนี้นะครับ พอ ไปถึงตลาดนะครับ ก็จะเป็นสามแยกกันนะครับ ถ้าเราเลี้ยววิ่งเลียบขวาไปก็จะไปที่ นิคม304ไปถนนหมายเลข304นะครับ ไปถนนหมายเลข304นะครับ ระยะทาง8 กิโลนะครับ แต่ไปนิคม304นะครับ ระยะทาง15 กิโลนะครับ จากตลาดสระบัวเนี่ยนะครับ เทศบาลสระบัวเนี่ยไปที่ นิคม304นะครับ ระยะทาง15 กิโลนะครับ ไปที่ถนนหมายเลข304นะครับ ระยะทาง8 กิโล นะครับ ถ้าวิ่งเลียบขวาไปนะครับ แต่ถ้าวิ่งเลียบซ้ายนะครับ แล้วเลี้ยวซ้ายออกไปไปออกตลาดตอกสมบูรณ์ นะครับ ไปออกตลาดตอกสมบูรณ์นะครับ ระยะทาง8 กิโลนะครับ ไปออกตรงถนนสาย359นะครับ359 8 กิโลเช่นกันนะครับ ไปออกตรงตลาดตอกสมบูรณ์ รอบข้างนะครับก็จะเป็นร้านค้าร้านส่งนะครับส่วนนี้นะครับอยู่ที่เทศบาลสระบัวเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ตลาดสระบัวเนี่ยนะครับก็จะมี เป็นร้านค้าร้านส่งนะครับเป็น ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับมีป้อมตำรวจนะครับอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ ก็จะมีเป็นร้านปะยงปะยางอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีร้านส่งประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ พอดีบัตรถ่ายค่ำไปนิดนึงนะครับเป็นเวลา 16 นาฬิกานะครับ 4 โมงเย็นนะครับ แสงมาสะท้อนเข้ามาก็จะดูมืดๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับเราตรงเข้าไปนี่ก็จะเป็นตลาดนะครับตลาดซ้ายขวาเนี่ยนะครับตลาดสระบัวนะครับ แล้วเราก็ไปตรงนั้นจะเป็น3แยกนะครับถ้าเราเลี้ยวขวาไปก็จะไปถนน359นะครับ ตรงนี้เรา วิ่งเลียบขวาไปนะครับ วิ่งเลียบขวาไปก็จะไปถนนหมายเลข304นะครับ นี่นะครับ โซนนี้ก็จะมีตลาดนะครับแต่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับก็เป็นตลาด ที่มีของใช้ของสอยของกินประมาณนี้นะครับก็จะมี ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะมีเป็นร้าน อะไรต่างๆนะครับนี่นะครับ เนื้อที่15ไร่นะครับ15ไร่1งานกับอีก73ตารางวานะครับ อยู่ในเขต ตลาดสระบัวเทศบาลสระบัวเลยนะครับ นี่นะครับเราวิ่งมานะครับแค่นิดเดียวนะครับเราก็ จะมีปั๊มนะครับปั๊มอยู่ ด้านซ้ายมือนะครับเป็นร้านส่งเนี่ยนะครับปั๊มร้านส่งตรงนี้ นะครับเราก็จะเลี้ยว ขวานะครับเข้าไปตามรถน้ำนี่เลยนะครับเพราะว่าด้านในมีโรงงานน้ำด้วย นะครับมีโรงงานน้ำแล้วก็ นี่นะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับก็จะเป็น โรงพักนะครับเราเข้าจากถนนลาดยางมา50เมตร นะครับ50เมตรก็ถึงที่นะครับที่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยนะครับปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับ หลักเขตนะครับตั้งแต่นี่เลยนะครับติดกับแนวรั้วของเพื่อนเนี่ยนะครับตรงนี้ นะครับเนี่ยเลยนะครับเป็นป่ามันเนี่ยโล่งๆเนี่ยนะครับ นี่เลยนะครับป่ามันตรงนี้ นะครับมีไฟฟ้า3เฟสรอบเลยนะครับแล้วก็ ระดับดินก็เสมอกับถนนคอนกรีตนะครับ รอบข้างก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะครับเป็น โรงพักนะครับ นี่เลยนะครับเป็นที่โคกสวนมันอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นที่โคกอย่างนี้เลย นะครับตอนนี้ก็ให้คนปลูกมันอยู่นะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นห้องเช่านะครับเป็น ทำเป็นโครงการบ้านจัดสรรขายอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่นะครับ 15 ไร่ 1 งาน 73 ตารางวานะครับ ส่วนใหญ่โซนนี้นะครับก็จะเป็น บ้านพักตำรวจนะครับตรงนี้เรา มีความปลอดภัยค่อนข้างจะสูงเลยนะครับเพราะว่าเป็นบ้านพักตำรวจ นะครับ ก็ระดับ เป็น ระดับผู้การนะครับเป็นระดับผู้หมวดอะไรประมาณนี้นะครับ ผู้กองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับหลักเขตยาวมาตามถนนมีทิวทัศน์วิวเขาด้วยนะครับแต่เป็นเขาลูกช้างนะครับตรงนี้ นี่นะครับอยู่ตรงข้ามกันกับ โรงพักนะครับ โรงพักสาบัวนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นโรงพักสาบัวนะครับ ยาวมาจนติดถนนเส้นนี้เลยนะครับเป็นถนนคอนกรีตอีกหนึ่งเส้นนี่เลยนะครับ นี่นะครับ ยาวติดถนนเส้นนี้นะครับ170 เมตรนะครับแล้วก็ติดถนน เส้นที่บัตร ขี่เข้ามาเนี่ยนะครับเข้ามาจาก ลงจากถนนลาดยางนะครับลงมาแค่ ประมาณสัก40 เมตรนะครับ40-50 เมตรประมาณนี้แล้วก็ ถึงแปลงนะครับแล้วก็เข้า จากมุมแปลงฝั่งด้านโน้นนะครับมาถึงด้านที่บัตรจอดรถตอนเนี้ย นะครับ ระยะทางอยู่ที่150 เมตรนะครับ คือติดถนน3ด้านเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับรอบข้างก็จะเป็น บ้านพักตำรวจนะครับบ้านพักตำรวจเป็นอะไรประมาณนี้นะครับเป็น ก็อยู่ในชุมชนนะครับตรงนั้นก็เป็นบ้านของผู้กองนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น บ้านของ ตำรวจนะครับเอาง่ายๆก็คืออยู่ในโซนพื้นที่ เป็นบ้านพักของตำรวจรอบๆเลยนะครับก็ เหมาะเลยนะครับเหมาะสำหรับที่จะ ทำเป็น บ้านพักเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับก็รอบๆข้างเขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ยังยาวเข้าไปอีกนะครับยาวเข้าไปนะครับ คือมีเพื่อนบ้านมีไฟฟ้า3เฟสรอบเลยนะครับเนี่ยเพื่อนบ้านจะมี คนส่วนใหญ่จะมาอยู่กันลักษณะนี้นะครับ ยาวมานะครับจน มาติด นี่เลยนะครับมาติด จะมีทาง3ด้านนะครับแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นทางที่ ยังไม่ได้ ทำแบบเขาเรียกอะไรครับยังไม่ได้ทำเป็นทางเทียวนะครับแต่ว่ามันระบุใน โฉนดนะครับระบุทาง3ด้านเลยนะครับ นี่นะครับ บัตรกลับรถมานะครับ ก็ นี่นะครับ บัตรมาจอดรถแล้วก็ คือสวนมันด้านหน้านี้เลยนะครับ เอาได้ง่าย ๆนะครับ ติดถนน3ด้านนะครับ แล้วก็อยู่ในชุมชนนะครับ บัตรไม่ ได้พาเดินชมนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าหมาจะดุนะครับ มีหมานะครับ หมาที่ ชาวบ้านนะครับ เป็นเพื่อนบ้านอะไรที่เขาเลี้ยงไว้นะครับ ก็จะเห่า ค่อนข้างเสียงจะดังเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะพาเดินลง ชมระหว่างกลางๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไป นะครับ นี่นะครับ ติดถนนตอนนี้บัตรกลับรถมาจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ นี่นะครับเป็นสวนมันสำปะหลัง โดยรอบก็จะเป็นเพื่อน บ้านนะครับ เป็นของตำรวจนะครับ อะไรประมาณนี้ นะครับ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลลาดตะเคียนนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อยู่ในเขต เทศบาลสระบัวนะครับ อยู่ในตลาดสระบัวเลยนะครับ ก็ติดถนนกันยาวๆเลยนะครับ ถนนรอบแปลงนะครับ โฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนด พร้อมโอนนะครับโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับ ทาง คุณพี่เจ้าของต้องการจะขายนะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตพาเดินชมนะครับ สักนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ย ต้องถอยออกมาหน่อยเพราะว่าหมาค่อนข้างจะดุนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาเดินชมเลยนะครับ นี่นะครับ บัตรลงมาด้านล่างแล้วนะครับ บัตรไปกลับรถตรงนั้นนะครับ กลับมาติดถนนคอนกรีตด้านนี้นะครับ ที่บัตรเดินเนี่ย170 เมตร นะครับด้านที่บัตรยืนตอนนี้เป็นด้านทิศเหนือนะครับ แล้วด้านนู้นเป็นด้านทิศตะวันออก นะครับ ด้านนี้ก็ติดไฟฟ้า3เฟสนะครับ หน้ากว้าง170 เมตร ตรงนี้เป็น โรงพักนะครับโรงพักสระบัวนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นบ้านเพื่อนบ้านนะครับ เป็นตำรวจนะครับแล้วก็นี่ เลยนะครับ ติดถนนด้านหน้าเนี้ยนะครับ ยาวไป ออกไปหาตลาดนะครับ ยาว150 เมตร นะครับ รูปแปลงนะครับนี่เลย บัตรยืนอยู่ตอนนี้อยู่ประมาณริมเนี้ยนะครับ เนี่ย รูปแปลงจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ด้านนี้150 เมตรที่บัตรขับรถเข้ามา แล้วก็จากถนน ตรงตลาดเนี่ยนะครับ เข้ามาแค่ประมาณสัก 40-50 เมตรเท่านั้น รูปแปลงเป็นอย่างนี้นะครับ อยู่ตรงข้ามกับ โรงพักสระบัวนะครับ ตรงนี้ โซนนี้ก็จะเป็นเลยโรงพักไปก็จะเป็น อนามัยนะครับอนามัยแล้วก็ พอเลยอนามัยไปก็จะเป็นเทศบาลสระบัวนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้ก็ ยาวตามนี้ไปนะครับ พอออกไป จากมุมแปลงด้านนู้นนะครับประมาณสัก 40-50 เมตรนะครับก็จะเป็น ถนนลาดยางนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นที่สวนมันโล่งๆอย่างเงี้ยนะครับทั้งหมดเลย ตรงที่มองเห็นหลังคานั้นก็เป็นตลาดนะครับมีปั๊มน้ำมัน มีร้านวัสดุก่อสร้างนะครับโดยบริเวณรอบๆนะครับ แล้วตรงข้ามกันไปนะครับเลยตลาดไปก็จะเป็นโรงเรียน นะครับเป็นโรงเรียนค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ มีเพื่อนบ้านมีโรงพักมีอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวบัตรจะบอกเส้นทางนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมา ถ้าท่านเดินทางจากตรงนี้ไปที่ถนนหมายเลข304นะครับระยะทาง8กิโลนะครับ แล้วก็ไปนิคม304นะครับระยะทาง15กิโลเท่านั้น ถนน359นะครับจากตรงนี้ออกไปถนน359นะครับไปตลาด ตรอกสมบูรณ์นะครับ ระยะทาง8กิโลเช่นกันถ้าท่านเดินทางมาชม ที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับระยะทาง156กิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับระยะทาง122กิโลเท่านั้น แล้วก็ ถ้าท่านเดินทางมาจากชลบุรีนะครับ มาชมที่ดินแปลงนี้นะครับระยะทาง120กิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ ถ้าเปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับ82กิโลนะครับ ก็เป็นตลาดนะครับอยู่ในเขตชุมชนนะครับ ส่วนราคานะครับตรงนี้เขาขาย เขาบอกเผื่อต่อด้วยนะครับน่าจะบอกเผื่อต่อรองอะไรประมาณนี้นะครับ15ไร่นะครับ15ไร่1งาน73ตารางวานะครับ เป็นที่โคกถนนรอบแปลงเลยนะครับ ราคาเขาตั้งไว้อยู่ที่12ล้านนะครับ15ไร่ ตกไร่ละ700,000กว่าๆนะครับ15ไร่1งาน73ตารางวานะครับ15ไร่1งาน73ตารางวา ตั้งราคาไว้อยู่ที่12ล้านบาทนะครับ ก็ตกไร่ละ700,000กว่าๆราคานี้ยังมาต่อรองกับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรง นะครับเพราะว่าอยู่ในเขตตลาดเลยนะครับ ก็ คุณท่านใดนะครับเผื่อหาที่ ทำเป็นบ้านจัดสรรนะครับก็ตรงนี้สามารถทำได้นะครับ หรือจะมาซื้อนะครับแบ่งล็อกขาย ก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะแบ่งได้นะครับ ก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ ที่โซนนี้นะครับ 200 ตารางวาก็ราคา เป็นล้านกว่า 2 ล้านกว่าแล้วนะครับ อยู่ในโซนตลาดเนี่ยนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ ก็อันนี้ ก็เป็นราคาทางเจ้าของนะครับ ตั้งมานะครับ 12 ล้านบาท ราคานี้พร้อมโอนทุกอย่าง นะครับ ส่วนราคานี้ต่อรองก็เห็นเขาบอกต่อรองได้ลดหย่อนต่อรอง นะครับ ก็ลองมาชมมาต่อรองดูนะครับ ตอนนี้ 12 ล้านก็หารด้วย 15 ไร่ 2 งานนะครับ ก็ตกประมาณ 700,000 กว่าๆนะครับ อันนี้นะครับเขาตั้งราคาไว้อย่างนี้ก็ลองมาชมพื้นที่จริงนะครับ ระดับพื้นที่นะครับเสมอถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็เป็นที่โคกลูกรัง นี่นะครับ ตอนนี้ให้คนปลูกมันอยู่นะครับ เป็นที่ของคุณพ่อนะครับ แล้วก็ยกให้ลูกนะครับ ยกให้ลูกแล้วลูกก็ต้องการจะขายนะครับ นี่เลยนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรือง ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับ บัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียว ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่ดิน 15 ไร่ 2 งานนะครับ 15 ไร่ 1 งาน 73 ตารางวานะครับ ขาย ตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 12 ล้านบาทนะครับ ทางเจ้าของ ราคานี้ต่อรองกับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณมากครับ